แฟนคลับแห่เซอร์ไพรส์วันเกิดพีคกองทัพ พระเอกหนุ่มหน้าใสพีคกองทัพ เพิ่งผ่านพ้นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบสอง ปี ผ่านมาหมาดๆ กับวันเกิดที่ผ่านมาของหนุ่มพีคนั้นต้องบอกว่าปีนี้อบอุ่นมากๆ โดยเฉพาะกองละครทั้งสองเรื่องที่พีคถ่ายทำอยู่ต่างยกเค้กมาเซอร์ไพรส์กัน ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดจ๋ายศสินี พร้อมกับนักแสดงที่สร้างเซอร์ไพรส์วันเกิดให้หนุ่มพีคในกองดุจอัปสร รวมถึงพี่ปิ่นทีวีซีนที่ได้นำเค้กมาอวยพรวันเกิดในกองละครแม่เลี้ยงที่เพิ่งเปิดกล้องถ่ายทำไปอีกด้วย อีกทั้งเหล่าแฟนคลับก็ได้ร่วมกันจัดงานวันเกิดเล็กๆให้กับพระเอกหนุ่มสุดหล่อ ที่บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นกับเค้กที่เรียงจัดทำเป็นตัวอักษรชื่อพีค ซึ่งเจ้าของวันเกิดแฮปปี้ดี๊ด๊ามากๆ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะยังมีฟู้ดซัพพอร์ตและป้าย แอล อี ดี อวยพรวันเกิดในปี ยี่สิบสอง แบบเต็มคาราเบลอีกด้วย